สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจอจ๊อบดั้มซิ่งนะครับ วันนี้เจองานเบาหน่อยครับ งานโกยแกบครับ ใช้รถไถคูโบต้า M5000 ครับ ดันช่วยนะ จะย้ายแกบกองนี้ครับ กองเท่าภูเขาครับ ย้ายมาตั้งไว้ตรงนี้ครับ เพราะว่าตอนนี้ลงสีข้าวไม่ได้ครับ แกบ เจ้าของโรงสีบอกว่าแกบกองใหญ่เหลือเกิน ให้จ้างแมคโครครับมาย้ายกองแกบครับ แล้วทีนี้ผมเอา รถเกรดคูโบต้าครับ มา2 คันนะ อีกคันหนึ่งจอดตรงนี้ครับ รถไถคูโบต้า เกรด2 คันช่วยกันครับแล้วแมคโครโกยลงมาครับ งานนี้ งานเบาครับแต่คันไปหน่อย นี่ครับแมคโครโกยมาครับ แล้วรถเกรดคูโบต้า ดันช่วยนะ ย้ายมาไว้ตรงนี้ครับ ย้ายกองแกบมาไว้ตรงนี้ ฝุ่นกระจายครับ อ๋อดันช่วยครับดันช่วยแมคโครหน่อย แมคโครก็โกยลงมาครับ อ๋อดันขึ้นเป็นกองภูเขาเหมือนกันครับ รู้สึกว่าแกบมหาศาลครับ ถ้าเป็นตู้แอร์นี่จะดีมากเลยนะ ฝุ่นไม่เข้าครับ งานนี้คนขับแมคโครนี่สบายเลย แอร์เย็นฉ่ำครับ แต่ถ้ารถไถตู้แอร์นี่สบายเหมือนกัน เอาดันขึ้นไป กองใหญ่เท่าภูเขาเลยครับ เสียงท่อลั่นๆครับ กับคูโบต้า M5000 ครับ แมคโครก็ต้องปัดมาด้วยครับกวาดมาด้วย ตักเต็มบุ้งกีแล้วก็กวาดมาด้วยครับ โอ้ฝุ่นเยอะมากเลยครับ วันเดียวน่าจะจบนะเอาให้เสร็จวันเดียวครับ รถเกรด2 คันนะ ผมขับอีกคันนึงครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จเดี๋ยวก็ต้อง ขับรถเกรดครับอยู่คนละฝั่งนะ งานเหมามาครับ จะเอาให้เสร็จภายในวันเดียวครับ ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่า เขี่ยลงมาให้รถเกรดด้วย โอ้ ฝุ่นกระจายเลยครับ งานตักแกบเราก็ตักนะ ไม่ใช่ว่าตักดินอย่างเดียวครับ ขอแค่ว่าจ้างนะ ราคาตกลงกันได้นี่ก็ ลงมือทำนะ โอ้อย่าตามกันเด้อ แมคโครต้องหมุนไปฝั่งนู้นครับ ว่ารถเกรดอยู่ฝั่งนี้ เกรดง่ายนะ เบาครับ แกลบจะเบานะ เกรดง่ายครับ ไม่ต้องออกแรงเยอะนะ นี่ครับ แมคโครก็ตักเต็มอุ้มแล้วก็กวาดมาด้วยครับ วันเดียวก็น่าจะจบครับ เพราะว่ารถเกรดสองคันครับ แต่ถ้าเป็นแมคโครคันเดียวนะ ผมว่าไม่จบงาน วันเดียวไม่จบนะ โอ้ ควันเลย ฝุ่นกระจายเลยครับ กองท่วมแมคโครเลยนะ แกลบกองใหญ่มากเลยครับ อ่ะ โอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจอจ๊อบดั้มซิ่งด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ลาท่านผู้ชมไปแล้วครับ สวัสดีครับ โอ้ ฝุ่นกระจายเลยครับนี่